สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง จังหวัดอ่างทองจัดพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์แก่ส่วนราชการและกลุ่มผู้ประกอบการต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์ณหอประชุมอำเภอเมืองอ่างทองนายชวนินทร์ วงศ์สถิตจิรการผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์โดยมีนางสุทธิการวงศ์สถิตจิรการนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองประธานแม่บ้านมหาดไทยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองปลัดจังหวัดอ่างทองหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอพัฒนาชุมชนอำเภอข้าราชการกลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปช่างทอผ้ากลุ่มผู้ผลิตผ้าช่างหัตถกรรมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองประธานในพิธีได้เปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาพร้อมกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์และสืบสานมรดกศิลปะภูมิปัญญาไทยทั้งทรงมีพระอัจฉริยภาพยกระดับผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยพระราชทานลายผ้าแก่ประสบนิกรเพื่อใช้ต่อยอดสู่การสร้างงานสร้างอาชีพเสริมความเข้มแข็งให้แก่เศรษฐกิจฐานรากจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้เชิญลายแบบผ้าพระราชทานผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์วางบนพานเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาก่อนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองประธานแม่บ้านมหาดไทยหัวหน้าส่วนราชการทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอกลุ่มผ้า และหัตถกรรมจังหวัดอ่างทอง ขึ้นรับลายผ้าพระราชทานเบื้องหน้าพระรูปตามลำดับ เพื่อนำไปเป็นต้นแบบในการต่อยอด พัฒนาและสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลิตภัณฑ์ต่อไป ในโอกาสนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ประธานแม่บ้านมหาดไทย ยังได้ชมนิทรรศการลายผ้าพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา พร้อมตัวอย่างผืนผ้าเครื่องแต่งกายที่ถักทอและและตัดเย็บโดยใช้ต้นแบบลายผ้าพระราชทานมาประยุกต์ใช้อย่างสวยงามด้วย ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน